ปีใหม่ สากล นะฮะไปถึงปีใหม่ไทย 4 เดือนเนี้ย คนไทยทั้งประเทศ จะต้องมีปฏิกิริยานะฮะ ตื่นตัวกัน ที่จะสร้างประเทศไทย ใหม่นะฮะ เพื่อจะเป็นประเทศไทยตัวจริง เพราะเราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึง 90 ปี นะครับ กว่าเราจะรู้ว่าเป็นประเทศตัวปลอมก็ เนี่ยปี 64 เนี่ยเริ่มสังเกต เห็นแล้วล่ะ นะฮะภายในปี 64 นี่ชัดแจ้งแล้วว่าโอ้ประเทศไทย นะฮะชัดแจ้ง ไอ้ที่แจ้งที่สุดก็คืออเมริกา ไม่เชิญเราไปร่วม กลุ่มชาติ ประชาธิปไตย ไม่ใช่เป็นเพราะปลายเหตุนะฮะปลายเหตุที่เราเข้าใจว่าเป็นเพราะเราไปยุ่งเกี่ยวกับ เมียนมาอย่างเงี้ยไปอยู่ข้างเมียนมาอย่างเงี้ยอเมริกาเลยงอนเลย ไม่ร่วมอะไรเงี้ยส่วนมากเราจะ อ้างที่ปลายเหตุ แต่ว่าต้นเหตุสาเหตุที่แท้จริงนะมันไม่ได้มาจากไอ้ปลายเหตุมันมาจากต้นเหตุ ต้นเหตุของเราก็คือเรา ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ต้นเหตุมันมาตั้งแต่ปี 2475 แล้วเราก็ไม่ยอมแก้ไขแล้วก็ทำสืบต่อกันมาใครที่มารัฐประหารยึดอำนาจคณะไหนก็สืบต่อกันมาด้วยการเร่งรีบรัฐธรรมนูญ เร่งรัฐธรรมนูญเนี่ยแหละมันคือลัทธิรัฐธรรมนูญ นะฮะ ทำไมไม่เร่งรีบสร้างประชาธิปไตยล่ะ เหตุที่ไม่เร่งรีบสร้างประชาธิปไตยใช้ลัทธิประชาธิปไตยก็เพราะว่า ประชาธิปไตยมันต้องใช้เวลา10 20 30 ปี มันจึงจะเสถียร ไอ้พวกมายึดอำนาจมันไม่รอหรอก มันไม่รอ มันก็เลือกทางลัดทางเร็วเพราะต้องรีบปกครอง แล้วอีกอย่างประชาชนก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้หลักวิชาที่ถูก เขารีบปกครอง ก็โอเคโอเคมันก็ต้องมีคนมาปกครองนะในเมื่อมันยึดอำนาจแล้วให้รีบปกครองรีบรีบเป็นรัฐบาลจะได้เหมือนประเทศทั่วไปอย่างเงี้ยเขาจะอ้างเงี้ย ต้องรีบมีรัฐธรรมนูญต้องรีบ ตั้งรัฐบาลอย่างเงี้ยก็เลยออกไปกับเขาไม่เพราะไม่รู้เรื่องไม่รู้หลักไง ส่วนคนรู้หลักเป็นกลุ่มน้อยของพวกผมสายอาจารย์ผมมันรู้หลักรู้ พูดไปแล้วก็ ไม่มีใครฟัง แล้วอย่างพูดไปแล้วไอ้ผู้มีอำนาจก็เชิญไปให้หายตัว <laughs> นะเชิญไปหายตัวมาตั้งแต่อดีตมาแล้ว นะฮะ หรือไม่ก็ไปอยู่ในคุก นะฮะเป็นแบบนี้ แล้วใครจะพูดล่ะก็ไม่พูดแต่พูดอ้อม นะทิ้งไว้ จนกระทั่งมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละผมเข้าไปศึกษาแล้วจึงรู้ นะฮะ ก็เลยรู้อ๋อที่แท้เป็นอย่างนี้เองนะฮะ คือคนธรรมดาทั่วไป อาจจะดูข้อมูลที่ผมดูเนี่ยอาจจะไม่รู้ คือฟังเผินๆก็ไม่รู้ไม่เข้าใจหรอก ท่านต้องมีไฟปรารถนา มีไฟปรารถนา มีโจทย์ตั้งอยู่ นะฮะมีโจทย์ตั้งอยู่แล้วอยู่อ่านเจอแล้วมันเจอคำตอบท่านจะรู้แล้วอ๋อนี่คือคำตอบเจอคำตอบแล้ว แต่คนทั่วไปเวลาไปฟังเนี่ย ฟังเข้าหูก็ผ่านไปเพราะเขาไม่มีพื้นฐานไม่มีไฟปรารถนา ไม่มีไฟปรารถนาที่จะรู้ว่าไอ้ทำไมประเทศไทยมันจึงมีรัฐประหารกันอยู่ไม่รู้จบ ผมมีคำถามคาใจผมเริ่มเข้ามาในปี 49 สมัยบุญสนธิบุญยักษ์ลินอ่ะ มันจะรัฐประหารอะไรกันนักหนามันเป็นไปได้ยังมันจะมียังจะมีอีกเหรอ นั่นแหละ ที่ใครคิดว่ามันไม่มีมันสูญพันธุ์ไปแล้วอ้าวมันมีไปได้ยังไงอ่ะ ไอ้ตรงนี้แหละมันทำให้สงสัยแล้วเข้าไป ศึกษาจนกระทั่งรู้เรื่องอ๋อเข้าใจจนจับไตประเทศไทยได้แล้วที่แท้มันเป็นประเทศไทยที่หลอกลวงประชาชนโกหกทั้งตัวเองโกหกทั้งประชาชนของตัวเองโกหกทั้งต่างประเทศ มันโกหกมหาโจรชัดๆมหาโจรชัดๆเลยครับพูดได้เต็มปากเต็มคำ นะครับ หลอกลวงโอ้โหตัวเองยังหลอกลวงอ่ะหลอกตัวคณะตัวเอง เหตุที่หลอกลวงตัวเองเพราะเขาเองเขาไม่รู้ถึงรู้ก็หลอกถึงรู้นะไปบอกกันเนี่ย คณะอาจารย์ผมไปบอก เขาก็จับโยนข้อหาให้เสียไปอยู่ในคุกซะเงียบๆฉันจะปกครองประเทศ อย่าบอกประชาชนรู้เลยประชาชนรู้แล้วฉันไม่ได้ปกครองประชาชน พอประชาชนรู้ว่าประชาชนเป็นใหญ่อะประชาชนเป็นใหญ่อะ แล้วเขาอุตส่าห์ลงทุนลงแรงมารัฐประหาร นะเป็นท่านเราท่านนึกท่านอุตส่าห์ลงทุนลงแรงอ่ะแต่พลาดก็เป็นกบฏ ถูกฆ่าตายอย่างเงี้ย อุตส่าห์มาแล้วนะ แล้วจะไปยกให้ประชาชนทำไมยกให้ประชาชนประชาชนอย่างประชาชนมันไม่รู้เรื่องกันอ่ะ เมื่อประชาชนไม่รู้เรื่องก็อย่ารู้เรื่องสิก็อยู่โง่ต่อไป เราจึงโง่กันมาถึงทุกวันนี้เข้าใจยังประชาชน เฮ้ย ตื่นก็ได้แล้วประชาชนนะตื่นก็ได้แล้วอุ้ย เราโง่กันอยู่ตั้งนานอ่ะ พอกันทีนะ โอ้ มันก็ ช่าง ตรงเป๊ะ คือพระโบราณปลายยุคศรีอยุธยาทำไมดูได้ตรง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 เป๊ะเลยอ่ะ1 ถึง 9รัชกาลก็ตรงเป๊ะ นะฮะแต่ละสมัยนี่ ตรงตามนั้นเลย ตั้งแต่มหาการรัชกาลที่1ผ่านยักษ์รัชกาลที่2หลักมิตรรัชกาลที่3สนิทธรรมรัชกาลที่4ก็ตรงหมดเลย รัชกาลที่5ยิ่งตรงใหญ่เลยจำแขนขาด มันตรงหมดอ่ะ รัชกาลที่6ก็ตรง โอ้ รัชกาลที่6นี่ฟังนี่แปลกๆตลกนะราชาโจร งงเหมือนกัน เป็นอย่างนี้ได้ไงราชาโจร เหตุที่ได้ชื่อนี่ก็เพราะมันเกิดสงครามโลกครั้งที่1รัฐไม่มีเงิน ก็ต้องขึ้นภาษี ก็มาขูดรีดกับประชาชนอ่ะประชาชนถูกขูดรีดก็เลยขนานนามเป็นราชาโจรเนี่ย นะพอมารัชกาลที่7 ราคาโจรก็จนนะ จนปัญญา จนต้องทนทุกข์จนปัญญาจนต้องทนทุกข์ และ รัชกาลที่7เรียกว่า จนทนทุกข์ หรือชนทนทุกข์มหาชนนะ ฮะ พระมหากษัตริย์ก็ทนทุกข์เหมือนกันอยู่ในอืดอัดพูดอะไรไม่ออก ติดขัดไปหมด เพราะไอ้คณะราษฎรมันจะให้เป็นกษัตริย์ นะ กษัตริย์ให้กับเผด็จการและทั้งที่ร.7ประกาศไปทั่วโลกออกหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ ประกาศแจ้งทั้งโลกแล้วเขารู้แล้วว่าร.7จะ มอบประชาธิปไตยให้กับประชาชนกำลังทำอยู่ ไอ้คณะราษฎรมันใจร้อนเด็กใจร้อนก็มา ชิงสุกก่อนทามกันร.7เข้าใจว่ามันรู้เรื่องประชาธิปไตยดีที่ไหนได้ มันเสนอมา6ข้อดูแล้วบอกโอ้โหนี่มันเด็ก บอกให้แก้มันไม่แก้ท่านเลยประท้วงด้วยการ สละราชมันก็ยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นวันที่2มีนาวันที่พระองค์ท่านสละราช ผมถือว่าวันเนี้ยวันที่2มีนา เป็นวันที่ประชาชนจะต้องสำนึกบุญคุณกันอย่างมากเพราะท่านมีอำนาจอธิปไตยแล้วท่านและผมนำอำนาจอธิปไตยของร.7มาให้ท่านปกครองตนเองนี่แหละท่านต้องนึกถึงสำนึกให้มากๆและมันควรจะเป็นวันชาติ กำหนดเป็นวันชาติใหม่ได้เลยนะเราทิ้งไอ้วัน10รัฐธรรมนูญอ่ะวันที่10ทิ้งไป แปลวันที่10รัฐธรรมนูญมาเป็นวันที่2ย้ายมาเป็นวันที่2ให้เป็นวันชาติเลย นะฮะเพราะประเทศไทยมันบ้ารัฐธรรมนูญมันยึดรัฐธรรมนูญเป็นหลักคราวนี้เปลี่ยนจากรัฐธรรมนูญจากลัทธิรัฐธรรมนูญมาเป็นลัทธิประชาธิปไตยเนี่ย โดยวันที่2นี่แหละวันที่ท่านมีอำนาจอธิปไตยเนี่ย ทำไมไม่ใช้ล่ะ ก็ท่านมีอำนาจอธิปไตยมันก็ต้องใช้สิ มันก็ควรจะเป็นวันชาติเลยใช่ไหม มีอำนาจอธิปไตยเต็มที่ใช้เต็มที่ปกครองตนเองเลยผมพัฒนาให้ปกครองตนเอง อย่างเงี้ย ก็ตื่นกันได้แล้วทั้งบ้านทั้งเมืองนะฮะตื่นกันได้แล้วทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ เอาละ ก็ มาพูดวันนี้ก็ เพื่อให้ท่านตื่นแล้วก็ สั่งซื้อ นะ ของขวัญ ปีใหม่ สากลถึงปีใหม่ไทย4เดือนเนี่ยสั่งซื้อเพื่อจะรวบรวมเสียงให้ได้40ล้านเสียง แต่เชื่อว่า วันที่2มีนาน่าจะได้นะ40ล้านเสียง นะครับ ก็คือภายใน2เดือนอะ ตั้งแต่มกรานี้ไปอะนะ2เดือนก็น่าจะได้นะ โหมโรงโฆษณากันก็ได้อยู่แล้วคนไทยอ่ะ พูดเข้าใจรู้เรื่องแป๊บเดียวก็นั่นละ แล้วไอ้ทำเนี่ยมันก็ทำเหมือนกับเวลาเกิดโรคระบาดอ่ะเราพร้อมอกพร้อมใจกันทั้งประเทศ นะ ทั้งพร้อมอกพร้อมใจทั้งประเทศเนี่ยก็คือหมายว่า เอาแค่30ล้านหรือ40ล้านเสียงเนี่ย นะสั่งมา ส่งมาในใบแสดงเจตจำนง เพื่อที่จะ รักษาตัวประเทศที่มันป่วยประเทศมันก็คือ ประเทศเนี่ยมันป่วยเป็น โรค ไวรัสเผด็จการอยู่เป็นโรคไวรัสเผด็จการนะประเทศก็ป่วยนะฮะติดไวรัสเหมือนกัน เป็นไวรัสเผด็จการติดง่ายติดงอมแงมมันติดกันมานานแล้ว นะครับ เหมือนโอมิครอนติดง่ายติดมานานแล้ว นะครับ คราวนี้เราจะต้องปราบทั้ง ไวรัส ร่างกายแล้วก็ไวรัส ร่างกายประเทศก็คือตัวประเทศอ่ะ ซึ่งตัวประเทศ มันป่วย มาจากไวรัสเผด็จการ มันทำให้อ่อนแอ เสื่องซึมไม่แข็งแรงไม่แข็งแกร่งตกชั้นตกอันดับกัน เรื้อรังป่วยเรื้อรังอยู่ขณะนี้นี่คือประเทศไทยเป็นอยู่ ดังนั้นเราก็ปราบทั้งทีก็ปราบมันทั้ง ไวรัสทางร่างกายแล้วก็ไวรัสทาง ไอ้ ร่างกายประเทศ เพราะตัวประเทศก็ป่วยอยู่ ก็ขอให้ action ตื่นตัวเหมือนไวรัสร่างกายทุกคนตื่นตัวทำกันหมด แสดงออกหมด จ่ายเงินหมด สู้หมดเอาหมด อันนั้นเพื่อร่างกาย อันเดียวกันตัวประเทศก็เหมือนกันตัวประเทศก็ต้องการการแสดงออกของท่านเหมือนกัน ดังนั้นท่านก็ต้องซื้อ ของขวัญ เพื่อมอบใบแสดงเจตจำนง ให้กับประเทศ ใบแสดงเจตจำนงก็คือใบอวยพร แต่ใบอวยพรนี่มันไปประกาศ เป็นกฎหมายความมั่นคงอ่ะ มันจึงทำให้คำอวยพรเนี่ย เป็นฤทธิ์เป็นเดชเกิดขึ้นเป็นจริง เหมือนมีอิทธิฤทธิ์อ่ะ เหมือนอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงอ่ะคำอวยพรเนี่ยมันอยู่ในใบแสดงเจตจำนง 30-40 ล้านใบไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ แค่นั้นแหละรัฐธรรมนูญตกไปเมื่อรัฐธรรมนูญตกไปแล้วนะทุกอย่างอยู่ใน มือของประชาชนแล้ว นะฮะ อยู่ในมือประชาชนที่สั่ง control ได้หมด นะเป็นแบบนั้น แต่ว่าก่อนจะไปถึงมือประชาชนมันจะผ่านกระบวนกู้ชาติประชาธิปไตยสองก็คือรัฐบาลเฉพาะกาลก่อน จะต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อทำการเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนจากยุคเลวร้ายยุคมืดของประเทศไทยเนี่ย นะยุคมหาโจรครองเมืองเนี่ย ไปเป็นยุคประชาชนปกครองตนเองเนี่ยจะต้องมีคณะรัฐบาลหนึ่งเขาเรียกรัฐบาลเฉพาะกาลมันเป็นหลักวิชาอย่างนี้ และรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุล อำนาจสามดุลก็คือเป็นรัฐาธิปัตย์เลยทำหน้าที่เป็นรัฐาธิปัตย์อะไรที่เป็นมติของรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นคือ เป็นรัฐาธิปัตย์สั่ง ก็เปลี่ยนแปลงได้หมดไม่มีอะไรมาหยุดได้ ไม่มีอะไรมาหยุดได้เลยกองทัพไทยก็หยุดไม่ได้ นั่นคืออำนาจของ รัฐบาลเฉพาะกาลซึ่งผมมีรายชื่อผมประกาศรายชื่อแล้วก็ขอให้ท่านมาแล้วกัน นะฮะขอให้ท่านที่มีรายชื่อมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลจำไว้ว่ามีอำนาจสามดุล แล้วรัฐบาลเฉพาะกาล ได้คนละพันล้าน นะ ฝ่ายหญิง10คนฝ่ายชาย10คนเนี่ยคนละพันล้านได้เลยมาเลยนะครับท่านที่เป็น หัวหอกแต่ละ ปฏิวัตินะครับมาเลยนะครับ ส่วน ผู้ช่วยก็ลดหลั่นลงไป อาจจะเป็น600ล้าน ส่วนลูกน้องสตาฟก็400ล้านอย่างเงี้ยลดหลั่นกันไปเงี้ย มาทำหน้าที่กัน2ปี เชิญนะครับท่านที่มีรายชื่อ ประมาณ หัวหน้ากับผู้ช่วยเนี่ย ก็ หัวหน้าก็หัวหน้าผู้ชายหญิงมัน20อยู่แล้ว ผู้ช่วย อีก ฝ่ายละ2ก็เป็นอีก40ส่วนสตาฟอีก100นึงก็เป็น140 140คนเนี่ย มาเลยนะครับ ใครอยากเข้ามาเป็นรัฐบาลชั่วการ ก็มาเลยนะครับแสดงตัวแสดงตนนะครับเป็นแบบนี้ครับทีนี้ยินดีต้อนรับท่านครับ เอาละคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ